เสาร์ที่2ของเดือนมกรารู้ไหมว่าสำคัญอย่างไร ใครรู้ช่วยตอบได้ไหม เป็นวันอะไรคิดดู
วันอะไรคะเด็กๆ ใครตอบได้ยกมือขึ้นค่ะ ผมครับ นิ้วค่ะ
คือวันเด็กที่สำคัญต่อตัวเรา มีอะไรให้ทำมากมาย ให้พ่อแม่รู้ว่าต่อไปเราเติบใหญ่ จะ ได้เป็นคนดี ยึดมั่นในชาติศาสน์กษัตริย์ รักในประชาธิปไตย รับผิดชอบมีระเบียบวินัยใฝ่คุณธรรมความดี คือวันเด็กที่สำคัญต่อตัวเรา มีอะไรให้ทำมากมาย ให้พ่อแม่รู้ว่าต่อไปเราเติบใหญ่ จะ ได้เป็นคนดี ยึดมั่นในชาติศาสน์กษัตริย์ รักในประชาธิปไตย รับผิดชอบมีระเบียบวินัยใฝ่คุณธรรมความดี ใฝ่คุณธรรมความดี
ในนามของสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบางปะกงขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง
ขอบคุณพี่ๆโรงเรียนนายเรือที่มอบของขวัญวันเด็กให้แก่พวกเรา
ขอบคุณโรงเรียนนายเรือที่ให้ของขวัญวันเด็กต่อโรงเรียนอนุบาลวัดพิชัยสงครามด้วยนะคะ
ขอบคุณโรงเรียนนายเรือที่มามอบของขวัญวันเด็กปีนี้ให้กับโรงเรียนพระนิลวัชระค่ะ
รับผิดชอบมีระเบียบวินัยใฝ่คุณธรรมความดี ใฝ่คุณธรรมความดี